เหล้านี่มีอะไรบ้างครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีอะไรบ้างครับ นะครับ แล้วบางคนถึงขั้นเสียชีวิตได้ อ่ะเมื่อพูดถึงตับเนี่ยคอเหล้าส่วนใหญ่จะรู้จักดี อันนี้คนละอย่างกับกินตับนะครับ ทำไมกินเหล้าแล้วต้องตับแข็ง ตับแข็งนี่ดีไหมครับ อ้าวทำไมไม่ดีตับอ่อนไม่ดีกว่า ที่ตับแข็งนะครับ เวลาทุกครั้งที่เรากินข้าวเข้าไปเนี่ย ตับเนี่ยจะเป็น
ได้ค่ะ ตอบแข็งอนุโลมเมื่อกี้ตอบตับแข็งได้ เมื่อกี้ตอบแล้ว หัวใจวาย นั่งที่ก่อนนะคะ นั่งที่ก่อนลูกนั่งที่ก่อน
ทุกคนตบมือให้ตัวเองครับเจ๋งทุกคน
เก่งทุกคนเลย
ทุกคนเลยครับ
นะคะเก่งทุกคนเลย โอเค โอเค